นะครับผมร้านค้าโมโคนะครับผม Wedding in Love นี่ครับผมกดไปสุ่มกันได้แล้วนี่ครับผมสามารถสุ่มได้ รายละเอียดการสุ่มก็จะประมาณนี้มีทั้งหมดหกช่องนะครับผมแต่ละช่องเลือกได้แค่หนึ่งรางวัลนะครับผมเลือกไปทั้งหมดหกแล้วก็กดยืนยันไปนะครับผมแล้วก็กดไปเลยนี่ครับผมนะกดเลยนะครับผมนะแล้วก็จะมีให้สุ่มแบบนี้เลยก็อย่าลืมไปสุ่มกันเยอะนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่า
Chegou a hora,
รักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่
solta o som.
กับผมอีกแล้วเช่นเคยกีน้อย
Chegou a hora,
นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตกันนะคะต่างประเทศอีกแล้วเช่นเคยก็
solta o som.
patch ใหม่กันแล้วนี่ครับผมนะ ก็
Chegou a hora,
มาดูใน ส่วนของรุ่นกันเลยนี่ครับรุ่นก็เป็นทางด้านของ
solta o som.
Oppo นะครับผม Vivo Realme Xiaomi Huawei นะครับผมแล้วก็ ASUS นะครับผมแล้วก็เป็นทางด้านของ iPhone Samsung ประมาณนี้สำหรับรุ่นรุ่นไหนที่ไม่มีปรับใช้ได้เหมือนกันนะครับนะก็ไปดูในส่วนของการตั้งค่ากันเลยนะครับผมกดไปที่ฟันเฟืองตั้งค่าด้านบนไปที่การตอบสนองครับปรับมองรอบๆเป็นเก้าสิบเจ็ดครับผมกล้องเดสก์ท็อปเก้าสิบสองครับ scope สอง แปดสิบสี่ scope สี่ เก้าสิบหกครับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม แล้วแต่ใจชอบนะ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับก็ปรับตามใจชอบเลยนะครับปรับประมาณนี้แล้วก็ไปลอง test ลองยิงดูถ้าเข้าหัวรักง่ายก็อย่าลืมคอมเมนต์ล่างคลิปกันด้วยจึงก็จะมีการอัปเดต patch ใหม่เรื่อยๆเลยนะครับผมนะก็ ประมาณเรื่อยๆนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากเกมเกมหนึ่งกันด้วยนะครับเป็นเกมเกมนี้เลยนะครับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะก็ฝากกันด้วยลิงก์เกมอยู่ล่างคลิปสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมนะ Big Win โอเค อ่ามันมีทั้งแบบสล็อตทั้งแบบอะไรมากมายมีมากมายนะเกมมีมากมายครับผมนะเออเลือกเล่นเลยตามสบายตามใจชอบเลือกเล่นได้ได้เลยนะครับสำหรับเกมนะเออมีแบบมากมายอ่ะเออใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมลิงก์อยู่ล่างคลิปนะครับลิงก์อยู่ล่างคลิปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะ นี่ครับผมนะนี่เนี่ยก็สุ่มไปเลยหมุนไปเรื่อยๆเลยครับหมุนก็การเล่นก็ไม่ยากเลยครับกดแค่กดเข้าไปที่เกมที่เราต้องการเล่นแล้วก็มีเครดิตนะเออ กดเข้าไป ที่เกมต้องการที่เราเล่นอ่ะแล้วก็กดปั่นกดอะไรเลยถ้าเป็นตู้สล็อตก็กดปั่นนะครับถ้าเป็นแบบ อ่าตู้แบบนี้เราก็กดมันก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนอะกดแค่ปุ่มเดียวให้หมุนไปหมุนไป <laughs> กดหมุนให้มันหมุนไปอ่ะเออมันมีกลุ่มอะไรให้กดก็กดไปเลยมันมีแค่ปุ่มเดียวเลยให้กดนะครับ เออแล้วก็กดไปเรื่อยๆเลยครับ ยังไงอืมแตกแตก อืมแตกครับผมนี่แตกโอ้โห big win อีกแล้ว big win อีกแล้วฮะ ปั่นไปเลยปั่นไปเลยเราสามารถถอนได้ด้วยนะครับถ้าเราแบบได้ตังค์แล้วจาก เกมอ่ะเราก็สามารถถอนออกมาได้เลยนะครับเออ นี่ครับนี่ครับ อือหือคูณยี่สิบแปด ใช่เหรอเป้งโอ้ย อุ้ยคูณยี่สิบแปด โอ้ยแปดสองร้อย วิน เท่าไหร่วะสามร้อยฮะ คูณยี่สิบแปด โอ้ยยี่เอาเฮ้ย นี่สองพันอะวินฮะโอ้โหวินอีกแล้ว big win นี่ครับสองพันหกเนี่ยอืม นี่ครับผม มีเยอะเลยเนี่ยก็คลิกเข้าไปที่สูสีแดงอ่ะเห็นไหมคลิกเมื่อกี้น่ะคลิกเข้าไปตรงที่สีแดงอ่ะเออมันก็จะเริ่มเกมแล้วก็มาหมุนตรงเนี้ยเห็นไหมเป็นรูปหมุนอ่ะ เป็นรูปหมุนหมุนหมุนอ่ะเป็นรูปเหมือนวงกลมหมุนหมุนอ่ะอยู่ อ่ากลางไอแบบตรงกลางด้านล่างอ่ะเห็นไหมครับก็กดไปเลยกดหมุนกดหมุนไปเลยนะครับ หมุนไปตามที่ใจต้องการหมุนครั้งหนึ่งก็จะเสียเครดิตตามจำนวนที่เราหมุนนะครับอืมครั้งต่อครั้งครั้งต่อครั้งโอเคประมาณนี้นะครับ มันก็ออกออกออกแนวประมาณแบบตู้สล็อตแหละครับอืมก็ส่งไปเลยครับเนี่ย อืม นี่ครับก็กดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับกดไปเรื่อยๆเลย ป้อมแตกโอเค สวย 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 สวยสวยสวยครับ เป้งโอ้โหหมด ดึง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 อ๋อไม่เอาใหม่ลดลดเครดิตเดี๋ยวลดเครดิตเนี่ย โอเคเนี่ยครับผมเนี่ยจะเป็นเนี่ยนะเรากดตรงเนี้ยครับผมถ้าเราจะเปลี่ยนเกมก็ได้นะผมนะ สลับเกมมาเล่นก็ได้ครับผมถ้าเราเล่นแบบมันมันมันไม่ค่อยแตกอ่ะเออ มันเกมนี้ไม่ค่อยแตกเราก็สลับไปสลับมาก็ได้นะครับผมนะเผื่อมันแบบแตกเยอะไงอือ นี่ครับ เอานี่ก็ปั่นไปเลยครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมลิงก์อยู่ล่างคลิปนะครับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม นี่ครับผมปั่นไปปึ้มแตกโอ้ไม่แตกแตกอันเดียว <laughs> อันเดียวเองเหรอ เอาไม่แตก เอานี่ไงแตกแล้ว นี่ไง เอาอ๋อแตกคูณแค่สิบสี่อ๋อคูณสิบสี่เฮ้ยสิบแปดอยู่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนคูณสิบแปดนี่ไง นี่ไงโอ้ย สองสองพันกว่านี่ไงบิ๊กวินสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เจ้า หมุนต่อครับหมุนต่อเป้ง เป้ง นี่ไงคูณยี่สิบสองอืมอืมนัดนี้ยี่สิบสองเลยอู้สามพันเก้า แล้วเนี่ยผมแล้วกดปุ๊บถ้าเราเล่นเกมไหนแล้วก็แบบเลือกเล่นได้เลยนะกดออกแล้วก็ไปเล่นเกมอื่นได้เลยครับผมนะเล่นยาวๆได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็ลิงก์โหลดอยู่ล่างคลิปเหมือนเดิมครับเด็กอายุต่ำเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม ปั่นไปเลยปั่นไปเลยปั่นไปเลยคูณแปดล้อเป้งเป็นสิบแล้วครับ คูณอีกไหม เอ้ยคูณสิบแค่นี้เอาสิบสองสิบสองอยู่เออเอาเอาเอาหอมปากหอมคอ เท่าไหร่นะหอมปากหอมสามร้อยฮะ มีอีกไหมครั้งนี้ปุ่มโอ้ยคูณเป็นสิบสอง คูณอีกหกโอ้ยเจ็ดสิบสอง หมดครับโอ้โหอยู่ประมาณนี้ สามร้อยหกสิบไปอีก นี่อ่ะบินตานี้บิน โอ้โหไม่บินตานี้ต้องบิน ไม่บินตานี้ต้องบิน นี่ไงมันต้องวินแล้ว สองสองต้องวินแล้วเป็นคูณสิบหกครับ Big Win พันสองแปดสิบประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเกมเนี่ยครับผมนะถ้าใครอยากเล่นก็อย่าลืมนะลิงก์โหลดอยู่ล่างคลิปนะครับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะอุ้ยแตกอีกแล้วฮะนี่ครับ แตกอีกแล้ว อืม แล้วก็หมุนไปอีกครับหมุนสุ่มไปโอสามพันเจ็ดเนี่ย อยากเล่นเกมไหนแล้วก็กดกดไปเลยครับอยากเล่นเกมไหนแล้วก็ออกไปเล่นเกมนั้นนะครับผมมีเกมมากมายให้เลือกเล่นนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นลิงก์อยู่ล่างคลิปเหมือนเดิมครับลิงก์อยู่ล่างคลิปนะครับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ อ่า ประมาณนี้โอ้โหแตกเยอะจังโอ้โห
อุ้ยเหี้ย
เท่าไหร่วะคูณสี่เองเหรอ นี่ไงโอ้โห
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
แตกเป็นแถวอ่ะ
โอ้โห
เอ้ยหกพัน เฮ้ยหมื่นไหมตอนนี้ต้องหมื่น
ไม่ได้
อีกสองพันสอง
เฮ้ย
บวกอีก
เหี้ย
อุ้ย
เว้ยซื้อทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โคตรสุดคุณดู
เออ
อุ้ยเท่าไหร่วะอุ้ยเฮ้ยหมื่นสองเลยเหรอ เฮ้ย
พอ
เยอะขนาดนี้เหรอ ซุปเปอร์ครับผม ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมครับลิงก์โหลดอยู่ล่างคลิปนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับก็อย่าลืมกันด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้เล่นแล้วได้เงินจริงครับผมแต่ต้องเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำลิงก์อยู่ล่างคลิปนะผมสามารถถอนตังออกมาได้นะครับผมนะก็ฝากกันด้วยนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมมาฝากกันด้วยนะครับผม
สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบเว้ยมอสลดให้ ลดให้